สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูสุอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสุมีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้กันในวันนี้ก่อนนะคะ 1. กระดาษ 2. หลอดกาแฟ 3. พู่กัน 4. จานสี 5. สีต่างๆนะคะ วันนี้ครูสุมี 4 สี แต่ถ้าเด็กๆมี 1 สี เด็กๆก็สามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้นะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่านะคะ เด็กๆสามารถที่จะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยผสมสีให้เด็กๆได้นะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปลงมือทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยค่ะ เด็กหลังจากที่คุณครูผสมสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูสุขอเลือกสีแดง เป็นสีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป่าลงไปนะคะ ใช้หลอด ต่อไปสีที่สอง ต่อไปนะคะ สีน้ำเงิน ต่อไปสีที่สาม เด็กๆคะ วันนี้นะคะ ครูสุเป่าสีออกมาสี่สีได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากจะให้มันเต็มหน้ากระดาษนะคะ เด็กๆสามารถที่จะเป่าสีให้เยอะกว่าคุณครูได้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ บอกชื่อผลงานของตัวเองมาด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปสั้นๆ ในขณะที่เด็กๆเป่าสีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูสุก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้ แล้วถ้าเด็กๆอยากจะสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ เรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย